ทักทายสบายดีทุกคนยินดีตอนบเก้าสู่สองสบายคือเก่ามันนี้กินเขากินน้ำแล้วกะงหญ่นะทุกคนวันนี้พากันใหญ่บอลไปอยู่ล้างป้อมไปหละไปอยู่แถวหนาพ้านะนะฮะลัดบึงแถวนั้นแถวพักผู้เพราะว่าแถวนี้เขาอยู่หันบรเห็นห้อยมันแล้วนะเพราะว่ามันลงไปห้วสั้นไปนเลยเพราะคนกวนหลายเอ้าจะได้กะ ถ้าลุ่นถ้ายตามเพิ่งนำกันนะทนุกคนคนในผ่านเท่ากันยางก,ก่อนเลยสองอู้หา้ายางไปฮะปลอมไปเลยไหมนี่อ,ออกไม่เจ,ไจอไรสมบูมปะเมือ่อไหร่เขาเอาเมืงหนาวมาใส่ไปจากน้ำหินลายน้ำหินลายเนาะเขาบริชาอันไปเลย นี่นะทุกคนหยุดถึงมันออกมาได้เงาอันนี้โก่งหั้งตัวนี้จุดยอดแซ<ำ>่บหน้าบริยามเต็มบินี่แหละจะพักอยู่นี่แล้วทุกคนนี่พักอยู่นี่นอนอยู่นี่แล้วป่ะนี่นี่หยุดถึงก็นอนได้นะกลางมุงนอนได้เอ้อาหลังจากอาบน้ำแล้วกันในผ้านเฮ้ากัน ใหญ่ๆกันไปหาหลัดแรงนะทุกคนเชวนเท้าก็ไปกันในผ่านอันนี้แหละในผ่านลามโมงไปทางนาพาเชิญในผ่านใหญ่ก็ลงไปทางอันนั้นกุระเอ้ะโอเคเนาะจะได้กระทารุ่นถา่ายติดตามเพื่อนตำรวจตอนแรกเนี่ยแหละว่าสิมานหรือบอเนาะถูกไหมในผ่านเฮ็ดยังเดี๋ยวนี่โอ้โอ้เชิดได้ดักเก็บว่าโมแตะแรงเนี่ยจะน้อยยังไปจอยยังไปว่าเจอเฮ็ด โอ้ตอบจัดผู้สาวกันเนาะมึงคอมมนต์ทองก่อน <c oughs> โอ้ยยิ่งไปมันขักมันถวนพากันมานั่งเล่นโทรศัพท์เซยนี่นะงง้ในผ่านใหญ่เอ้าหูกี่หายได้ได้หน่นี่มาได้พากันเหตุยังพากันมาลักเล่นโทรศัพท์อย่างนี้พากันมานั่งเล่นโทรศัพท์กับในพานลามโมงเพิ่นนี่ไปทางไหนนะโมูกรืลองดักทะเล ทุนตัวขาวๆอยู่ผุนทวนแม่น้ำโค้งนะที่ว่าเห็นขาวๆกระจอนนะแต่ว่าห้อง,งนนะอมันยิ่งนะหยานมันนั่ง จะลงไปยิงนะลงไปอย่ามันตื มันโยตีนโพนะทุกคนมันหาดักเนี่ยเพราะว่าไปแห้งไ่ไหนมันจะเติ ท่านนะทุกคน,คน,น,นเอาเชิญนะเขาจะขึ้นอยู่นี่แหละเพราโม่จะไหนมันขับมาก็ะมิ่นนะวา,าน้ำมันมันหมดน้ำมันหมทันจะได้ก็ไ่ได้ยิงนะถ้าทำไปนี่ถ้าไปหลัดหน้นามันนะจะได้ยิงถ้าถ้าไปบนเดี๋ยวจะพอโม่เฮานะโม่เฮาอยู่บนถ้าเกิดไปตะบนก็พอโม่เฮาเขาอยู่กลางเฮ้ยเชิญนะ ตอนน้ำขึ้นมาดักนะทุกคนลังยางเอาขึ้นดักไปกับประมาณสองสมุงนะผมมีอีกยางมาเลยบ้านนี้เราขยิกับไปบอลเนาได้หานะทีมงานเฮาบูว่ามาะอะไรยังเนาะโมนี่มันลงไปรุ่มนะทุกคน มันไม่ได้เลาะไปตามจ่ายมันนนะถ้าเกิดไปตามจ่ายมันจะไปเผาะโม่เฮาอีกผู้นึงนั่งอยู่พ่นในผ่านลาโม่เฮาหันไปทางนี้เพาะในพ่านใหญ่นะแต่เงียบพมได้ยินเสียงปืนเลยนะมันอาจจะลงไปลุมละเพราะว่าตอนเฮาลงมาธมิดหันได้ยินเสียงมันมันเหยยบกามุงกำใหม่อือเหรอครับขนาดบาเฮาค่อยจอบลงมานะมันยังหูเนะว่าเฮากินมันดีนะหม่ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ได้นั่งดักนี่บ่ได้ยิ่งมันง่ายๆนะทุกคน คราบเก่งเลยเนกบผนะู้นะครับมันกินอย่างกินอ่มออลีราโอ้ในพันนี่ก็มากเลยจะได้ในพันพออย่างาไปวังแล่งนี่พอ,<ะ>อจะลิงลรงบินลิงเออาจาะเดพอย่างเจาะอายวะโอ้ยพอไอ้ช้างโอ้ไมันไปหาน้อันึ่งมจากโอ้ก,อก็าายตขึ้นมาก มันไม่มไจะเฮ็ดลน่งหันไายไมีบักใหญ่ใหญ่โอ้ใน,ใจใจนี่เมื่อกี้ผมแต้ใจตัวหนึ่งข่ยางลิ่งคร<ห>ับบ่โอ้ไขออย่ยางไปหันมันต้้อยู่ในนาพ้าดีดนาผัานี่เรียกประตูเห็นบ่มันเห็นขอยอย่ยางว่ไในพีมมันลุกบาบ่บ่หอ,อ,อ,อกโก้มาโก้มาโก้มากนรายเนาะลิงนี่เนาะขอกระรัดกรัดทางใส้จสบายสั้นตัน่ะรัดประโหงทางมาเนี่ ผมไปนั่งโน้นทางฮั้นน้โกน้ำดำาัเห็นดอกนั่นตรงน่างมันกลาดไปหลด่ยปุรีซองเห็นทางลดมันไตไอไม่ไม่หี่ยอ่ะฮั้นอืมอเลยบอกอันนั้นสัมโออออ่าแน๊มันออกไม่เฟลุยายก็ออกเลยหลายเลยนี่เลนะต้อกันเคงเคงเลยขาเองคักแต่ว่าเขาเอง่อหมูเขายังไปดเบาเลยนี่่อหมูนี่ พ่อโม่จะได้มาประกอนกันอยู่ไหนพ่อมี่ยายพ่อมีหมูทังพ่อโม่แต่ว่าเอาเอาบ่เป็นโมมีโมมีอยู่นี่นี่หมูนี่อยู่นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่พ่อมาลึงแล้วโอ้ยคะแนนน่ะมือเช่านี่ไปยิงเอาโลดจะโลดไปดักหนีเนาะก็ขย้หลงนี่จะลบหนีบ่เออจะได้ผนบ่ขี้ไม่มาพี่เออจะให้ยผมจะดักก็ได้ขผมก็ขอไปเองนี่เช็ดข้โลดมืออื่นนี่โอ้เช็ดจะไม่หนอหลักหังกันเด้อ ออาจจะ hết อ๋ลูกคักนะยันน้ำมูคอยยางนะนะมันยางเบึ้งก็มูนี่ยาพวยาบไปพิเขาเบืองข่าวเลยพีกระโบพีปมาเขาว่าชิยิงโซพระเจ้าเดี๋ยวย่างอใครพรัดนี่จะชิลุกไปไล่ผีป่ะอ้ชิลุกไปไล่พีป่ะก็ไดยืนยทุย่ะเฮใครพระลูกเราจะจต้องพี่รือไรไล่ไปฝุดรไรขอจิลัดมีป่ะเออมูสโมมยหจะหนีได้มมันจะหนีเลย มูนี่นะนี่โคตรตันนี้กูให้นี่นี่เราเนี่นี่บอลเออพุ่นบอลคอยนั่งกับยาหันเลยบอลมองมองน้ำบอลงูนินหลบาลุกนะหันนะเออผมขอกิ้วเนาะเออมันบ๊ไปพุ่นเมื่อพุ่นมันนี่ในพันใหญ่ครัช่วยเขาได้ไนี่โอ้เือชวยเขาล้วอในพันล่องอันนั้นหนึ่งในพันใหญ่ช่วย อ๋อมาเนี่จะได้จะได้ตุ่มบ่อเขียนฮะตุ่มมาแล้วน้อมันจึงได้ชดหนามุดในเนาะโอ้อจย,นนยจังหวขีเ้เกียจในใต้ตะบดได้เยอะเรื่อยหม่นี่ยบอไปทางไหนนะหม่นี่แถวนี้เนาะบอไปโอ้มีแต่คนรนะนี่มันมันอยู่ในดอนก้างนี่บ่เลาะห้าห้อยกับบเห็นนี่มันมันมันตุ่มกันอยู่ในนี่มาผูุพอ่อไปประมาณในผ่านเนาะ <c oughs> ในผ่านมันผุพอ่อเอ้าในได้ในผ่าน บาได้ได้เมื่อสุดนี้หันบาได้อย่างนี้เข้ามาคือเถื่อนเด้ยอยู่จะคืนกับ่าคันบไดานี่เออคันบุพออยู่จะแปดคืดแปดคืนจะเมื่อโอ้ยคอยจะให้คือเถื่อนจิบ่ะคอยจะเฮ็ดโอ้ยมันขักเนาะโอ้คันแปดคืดเนี่ยบดายนี่ให้มันหูไปเนาะเจ็ดก็มีแต่ตัวใหญ่นะ กบหน่อยห่าหน่อยเลยนี่หน่อยเล็กเดี่ยงกบหน่อยนะทุกคนต้มเพราะนั้นในพานราโม่พนจะกินต้มอืมแก้วเลยโอยังนี่โอ้ใบอันนั้นจะต๊ะใจเลยไม่หักมั้ยเออยังโมเป right ็นยังโมญาตันใบโตบ้องหน้ามันใช่อีกถ้วยหนึ่งตอนใช่อีกถ้วยหนึ่งเดี๋ยวนะมันกระชินใบจะบ้องเราโมเช่านี้ บ้าไปเลยหาจึงแบงออกเทลลุลนับชุบเนาะชุบมันอ้อเบ็ดอ๋อไปกี่ผู้เดียวแต่โอ้โหจะเฮ็ดเลยนะโอ้บ้ากินยันนี่แล้วดีชุดเอาหนามมัชุดเอาบ่รอเออเอาเลยสิเออโอ้ได้เอาได้เอาจิ้นจินจินเอาให้ขำใหญ่เนาะจะทินจะทานเพิ่นเนี่ให้เพิ่นทานให้ในมืองอื่นนี่จะช่วยสโก อย่าปอกกินเขาลูกลานกินมันโตมานสมกาติีนแห่งมึงมึงตีลูกลานเลยคนซำคนกับบังส้มบอกเนี่ยยูดินแห่งเดี๋ยหายถุกนี้ที่ใส่แล้รับขับมวนเลยอือีกทุกต้นทกาลูกลานมาเกี้ยนหละหนาเกาเจ้าเดิมออ่ะมามากินกันนี่เละเพิมเติมคือวาแห่งกเกาเนาะมึงกูอืมมันจะสาเวยเล่นเ่เหายถุกนี้อมามาบกินกันนี่ มามามากินข้าวนำกั้นบานนี่เห็นแล้วต้ม,มตเขียดอันนี้โมูหินนี่แหละกับกบหน่อยสองสตพ่อมูมันยิ่งในพานเพิ่นไปรลัดกับบ่อส่วนเท่าพ่อหน้าแต่ปด้ยิ่งพอ่อแบบพ่อมันอยู่พักลุม่มนะทนเฮาอยู่พักถึงเฮาลงไปปริยิ่งมันเอากินขินโมหินไปก้อนมือนี้มือยังวากันใหมเราลุนันไปเรือนในพานเพิ่นว่าทาบ่ได้แนวกินเมื่อนี่บ่เมื่อสิอยู่จักสี่ห้าขึ้นเพิ่นวะ ไอ้คืนอ้ให้เจียวเฮ็ดบานี้นะเมียสิปตาเออไห้คืนเมื่อไรก็ชิหายเอาขดสอบชิฮาเอาเข่านั้งจมวันซับสอบมันอนมันอนพีเลยอ้าาจำอยู่บูเาเรื่องคอยบนมีมีอะไรเบ้าช่องเจ่าช่องคนในฟันโอ้ยชิน้ำกันเลยกันน่ยนันเนาะจะหมาโอยมาอ่ะกัน ก็จะลงบ้านนี่เขาจะเมียให้เขาใซ้ำๆเอ้าไม่ได้เลยนะเอาถึงเขาถึงเสื้อผ้าแล้วไปโลดใช่ปะจยังพยายาม้องมอัดเนาะหลวงพ่อใส่เด้อมันจะคมประเด็กกระเต่านี่กระเจี๊ยบกระเจีกยบพอดีเลยโอ้กระมอเนี่ยมากขนาดเนาะอโอ้เออจะเฮ็ดโอ้ขมขม เหรอเนียมึงเนี่ยคนยิงโป่าเตีงยุกโป่งคนเดียวเลยบายุกโปเงนะโอเอเฮ้ยโปตียงยางไปกินได้จังไร้หยุกโป่ขกริงบานึ่งบาดหนึ่งขัาจึงมาจอพ้นเตียงกำลังรอดทานลุกคนนี้ไป่เบาขุนยูพูดเลยนะก็่าไม่ อืมเนี่ยจับเยงูอยู่ประตัวว่ะเวลาอยู่แปดครึ่งไม่ได้บอกน้าหมูจุดหมูหมูจุดนี่จุดมันไปเอ่าอ่ะมันออกจากนี่มันไปนี่มันเกี่ยวมานี่รูปตัวนี้อีกเกขาโอ้ประตูรอทำน้องนึงวันนี้มันคืนนะ พื้นผ้าผู้หน่อยเด็กองหัน้าผ้าผู้มุงทำกว่าเขาไปอยู่นะออเป็นเดียวครับแต่เม่อก่อจะไปลงเขาอยู่ไห้ผู้มุงเหอแจ้งว่าเขาเป็นกูขึ้นมาเราหาจริงๆเจ้เพิ่นคนี้ให้วราทำเต็มมาทำทำให้จให้เราเผี่อทำให้บ่ให้ฮะให้อยู่เครืงพี่ให้เห็นมั้ยเห็นในหินเคร่งติงนทุงหงงฮะให้เม่ใหญ่ก็ขีินไห้ ก็ท้าปีนี้บกไหวปีนกกระดูกดกระดูกกระดูกโับรชัเขาชองกระดูกควายหันเนื้อืนร่หรมหันไม่ทำรันทำในอาพิโพูนนั่นหนึง่งแต่บางคนปวกไงอ,อ๋อยืดยืดหน้ืนครับพีนนี่ยกกับกโอ้ยเหลื่อมหยามหยาบหินอ๋อกระดูกเข้าขึ้นไปเพิ่งทีกระดู เขาที่นี่นี่ตั้งตั้งตั้งปิดไว้เฮืองเราใบปัวมันกริเ่มพอปิดแน่เดี๋ยวเว่าใบปัวไม่มันจะหยาดเนาะแต่เป็นจะไดมาจะได้กระซาวมันกรอบพิดเลยอร่อยขออะไขอย่างก็ส่งจวขึ้นทั้งไหนก็ตักงือเตักซื้อมองสั้นๆนนแล้วคือคือตะโก้เดี๋วก็ตักขึ้นหมดแล้วโอ้โหมึงให้คนรุมเนี่ยไป่ซอยเนาะไม่ซอยันง จะแปโมหลงมันท่านยำเรี่งเลี้ยงแัวนาพาคืนชงนันบ่จุกท่าไหร่แถวนั้นมีทางขึ้นนี่มันไตมืดโขหนาพาหิวนีงด้านนี้นีโอ้ยรังสะโกนยังเป็นน้องโอ้ด้านเป็นผักเป็นผักชามสัดงยังอ๋อม่รออย่ืผมจือะไรชามสั่งตั้งมมั้มันไ่รูบล่องเอไว้พอแห้งอีกเป็นยางพอแห้งอ๋อตอย่างน่านนีเนื้อ พ่อสั์ป่าไร้เลาร้เนี่ยหร้มันอยู่สกวนมึงเลยอือยู่ใมึงนะนั่งข้าหนึ่บุควยมี่ข้าวหอยจากบ้านเนาะรวมมันอยู่รูปต้องคนโอ้นอนยืนเหน็บะพ่ะจะได้มือนี่บไปทางใดบอกนี่ดีโอ้จะพ่อบาไปดอกจะเฮ็ดมืนี้ยราโวอบเช่วนโอ้ิี้ยงยังละมือสาวบปทางใดมันนี่ โอ้ยนาะเออคักเลยนะเอาเอาโอ้ยไม่ต้องห่วงนะแต่ห่วงเนาะจามเจียวมาแต่อยู่ได้นะเนาะแปดขนก็อยู่นี่เนาะแปดขนก็ยูนี้จูเฮ็ดโอ้ยในพ่านลาโมผลนนอนอยู่นี่นี่มื่อนี้พ่านใหญ่นอนไหนไปเบิ่งในพ่านใหญ่เฮาเฮาก็ในพ่านใหญ่ก็นอนอยู่ข้างเบิ่งนี่ใช่เลยนี่ในเฮานอนอยู่นี่นะ พี house, you <ok ่ๆมานอนเาเออาทางนี้น้โห้ยพาใหญ่มานอนอยู no ่น no ี้อ่านอนอยู่นี้โอ้ชิบะคิงต๊กะต็อกมันอยู่ได้บ้โอ้ย่กินอนในเบิ่งโอ้โน่าใหญ่นอนอยู่นี้มือนี่อ้า ย่น่หันคนน้ากแตกลายคนเลยเนาะเอ้ยนากแตกลายคนแล้นี่คนต๊งูเขาไปหันเาบอว่าโอ้ล้็กเว่ามีอีกผู้หนึงคือเจ้าปินังทยว่เครือเครือนหัวเครือนหัวดูดอะเพามันดำดำเนาะดูนี่มันบวมดบวมนอกบวได้อันนี้เ้ยบุมีลมนโตนต๊กับุมีบมมีสบายบุมมีหนาวอีกบุมีหนาวลบวัด ม้อนี้บมไปทางไหนเนาะมนนี่ผมไปรอบบางเบงอะรอบเที่ยงคืนรอบเที่ยงคืนโอ้ึ้นไปรอบเทียงคืนปอดขาอพักฟอนพักันเฉยาก็ชิโนจังนี่ทุกคนนี่กันมือมไปโอ้พี่นอนเหรอพีนอนเสยนอนยได้้วในพันนันลาโมทำมาเบงอันนั่นในพันใหญ่นอนว่านอนได้จากไหนนอนยัดไายัดแข้งแล้วเลยโอ้คักนเอินยังมานอนนี้นะเบงสุง โอ้พิ่เนี่ก็เ่เว้ามานอนจะทำนี่จนวาจักรไรจนมันเียนยังบ่หูบนนอนอย่างน้งอคางๆโอ้ยใยาสูบโอ้เธอจะไปทานะหะยาสูบนี่ดอกยาสูบมดยาสูบยังมันสูบมันยั่งแล้าแต่ขักนะม่นจะคักขึ้นไล่วดแตกแตกเปียกเลยวายาสูบมดเนาะเออย่าจะมันถูมยังเเอ้ายังขยันดะ่ะทุกคนมานี่ กับไปไปทางได้นะคืนนี้ชินอนพักผ่อนเอาแห้งกับตอนเสาร์จะไปรัดหมูตัวนั้นแหละที่เราเห็นห้อยหมวอมืนเสาร์จิไปหลัดแต่เสาร์เลยบอกในพันเพิ่นเล้บอกในพันใหญ่เพิ่นแหละเพราะว่าเขาบอกมีปัญญาเอาฮะนะโอเคมีแต่คลิปนี้กับจบเพียงชั่นนี้แหละมีแต่ขมมกับใจหลายที่ติดตามรับชมคลิปเฮาเอาสลาบคลิปนี้กับจบเพียงชั่นนี้แหละถ่าติดตามกันคลิปต่อไป